เซรั่มแดงยันฮีนะคะ ตัว Red Energy ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดจากยันฮีนะคะ ซึ่งส่งตรงมาจากห้องแลบของโรงพยาบาลยันฮีเลยค่ะ ยันฮีเขาเป็นโรงพยาบาลที่ดังเรื่องศัลยกรรมความงามอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็ทำตอบโจทย์ผิวหน้าของคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่า
เซรั่มแดงยันฮีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ ค่ะ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ใช้คืนนึงเนี่ยตื่นมาปุ๊บผิวหน้าอิ่มฟูชุ่มชื้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งโดยเฉพาะเลยนะคะ สารสกัดของตัวนี้นะคะ ได้รับรางวัลสารสกัดยอดเยี่ยมนะคะ เป็นรากดอกโบตันนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีไฮยาลูรอนค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูแน่นเลยนะคะ พิเศษนะคะ จากปกติขวดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ